สวัสดีครับทุกคนพบกับผมเช่นเคยกับช่องเกษตรไทภูนะครับ วันนี้ก็พาเพื่อนมา อยู่ที่ป่าเขารำเนาไพรอีกเช่นเคยนะครับ ทุกคน พาเพื่อนๆมาหาเห็ดเผาะอีกแล้วนะครับ หมายเก่าหมายเดิมที่เรามาเมื่อวานนี้นะครับ ที่ คลิปเมื่อวานที่ได้ไปประมาณโลหกนะครับ วันนี้ก็มา หาอีกเช่นเคยครับ วันนี้มาสองคนครับ อีกคนหนึ่งนะครับ แม่บ้านไปทางโน้นนะครับ ตอนนี้เราเจอ กลุ่มเห็ดเผาะนะครับที่ออกกันเป็นกลุ่มแล้วเดี๋ยวจะให้ดูครับทุกคน นี่ครับทุกคน เห็ดเผาะที่ ออกเป็นสายครับ นี่ครับ รกมากรกรก นี่ครับ นี่ครับ เวลาเห็ดออกนะเราพยายาม หาให้ทั่วนะครับทุกคนบริเวณใกล้เคียงนะครับ ก็จะออกเป็นสายอย่างนี้นะครับ นี่ครับ ไหล นี่ครับ บนบนบน นี่ครับ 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 ด้านล่างอีกเราต้องเขี่ยดูให้ดีนะครับคนนี้ กำลังขึ้นมานะครับ ว่าจะรอให้ฝนมานะครับเมื่อคืนฝนไม่ตกนะครับ ทุกคน ถ้าฝนตกนี่มันจะเห็นง่ายเลยนะครับทุกคน นี่ครับ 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 ก็จะเป็นสายลงมาอย่างนี้เลยครับ นี่ครับ จุดนี้ก็ ห้าหก หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดนะครับ มันมาซ้ายมือนะครับทุกคน นี่ครับ ใต้โขดหินนี่ งัดก้อนหินขึ้นมาเลยนะครับนี่ ดูครับ ทุกคนนี่ นี่นี่ ทุกคน นี่แจ็คพอตอยู่นี่ครับทุกคน นี่ก้อนใหญ่มากครับอยู่ใต้หินนะครับ จนดันก้อนหินขึ้นนะครับทุกคน คนก็หาเยอะอยู่แต่เขาก็ไม่เห็นนะครับ ถ้าเจอกลุ่มอย่างนี้เราก็ไล่มาอย่างนี้ครับทุกคน ไล่มาด้านล่างนะครับ ไล่มาด้านล่างครับ เจออีกครับ นี่ครับทุกคน เห็นไหมครับ มันจะไหลเป็นสายนะครับถ้ามีกลุ่มแบบ ด้านบนกลุ่มใหญ่เราก็ไล่ลงไปเรื่อยนะครับ ไล่ลงไป จนถึงด้านล่างนู่นเลยครับการหาเห็ดเผาะนะครับมันจะ ไหลตามที่น้ำไหลนะครับเชื้อมันก็จะไปอย่างนี้นะครับ เชื้อก็จะไปอย่างนี้เราก็พยายามหาจนสุดจนหมดนะครับ แล้วก็ ไล่ขึ้นข้างบนอย่างนี้ครับ จนว่า จนมันจะหมดนะครับทุกคนการหาเห็ดเผาะ ไปกันเลยครับผม ขออนุญาตเก็บ เห็ดก่อนครับ ทุกคนอยู่ใต้หิน ดอกนี้ ถ้าไม่เขี่ยนี่ไม่เจอนะครับ นี่ครับจุดนี้ นี่ครับทุกคน จุดเดียวนะครับนี่ สิบ กว่าดอก ไปครับผมลุยกันต่อครับ นี่คือจุดแรกนะครับทุกคน นี่ครับ ผลงานเริ่มเริ่มขยับแล้วทุกคน ไปลุยกันต่อครับ หมดยัง นี่ครับทุกคน สอง
อีอ้วนกูเก็บเห็ดอยู่
นี่ครับ
นี่ดูที่เห็นว่ามีโพสต์มันว่ากูพูดนะ
นี่ครับ
โพสต์บอกว่า แต่ว่าค่าไฟเนี่ยมันเป็นของนายธนง
สี่
ก็เห็นโพสต์ มึงให้กูแคปให้มึงดูไหมจนมึงอย่าไปโพสต์โต้เลย
ห้า หก หกดอกทุกคน
จ้าครับผมไม่รู้จะว่ามันหายเพ้อยังก็เพื่อนมึงก็เลยก็ขอมึงกับมึงแค่นี้
หกดอกครับทุกคน ไปครับลุยกันต่อ เจอแล้วทุกคนเป็นสายเลยครับเป็นสายเลยครับ นี่ครับ
ทีนี้ฉันก็มาตรงนี้นะ
นี่ครับ ดูครับ สังเกตดินแตกอย่างนี้ครับ นี่อยู่กันเป็นกลุ่มเป็นก้อนเลยทุกคน
เมื่อกี้เขาก็มาตรงนี้ทำไมไม่เจอ
นี่ ด้านล่างนี้ ใช่หรือเปล่านี่ ลองเขี่ยดิลองเขี่ยดิ
เมื่อกี้ค่อยเดินผ่านค่อยทำไมไม่เห็น
เขี่ยนี้ดิเขี่ยนี้ดิ ดินแตกๆเนี่ยใช่เปล่านี่ นั่น เขี่ยเบาๆเบาเปิดหน้าก่อนนี่นี่ นี่ นี่ครับนี่ เป็นสายยาวมาจากนี่นะครับ เวลาหานะเราถ้ามันอยู่เป็นกลุ่มนี้แสดงว่า มันจะไหลลงไปเป็นเชื้อนะครับด้านล่างเนี่ย
นี่อยู่นี่ก็มี
เห็นไหมนู่นนะครับเห็นไหม เราก็จะตามไปด้านล่างนะครับตามไปจนสุดนะครับ
นี่
แล้วเราก็เจอครับ
นี่กระบอก
อ่ะตรงนี้ควัดเลยครับ แล้วนับดูดิได้กี่ดอกครับจุ่มนี้ครับ
ลูกเล็กมันก็มี
ผักหวานผักหวานป่า นี่ทุกคนจะเป็นสายมาครับ สายมาแล้วก็มันก็จะไหลลงโน่นนะครับเชื้อ ด้านล่างก็จะมี ครับจุดนี้มาดูกี่ดอก หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเอ็ดสองสิบสามสิบสี่สิบสี่ดอกทุกคน นี่ถ้าได้อย่างนี้ก็ นี่นี่ดอกนึงนี่ ขาวๆนี่ สิบห้าหรือเปล่า นี่ทุกคนสิบห้าดอกครับ
อืมนี่เลย นี่ไงมันเล็ก
เล็กดอกเล็ก สิบห้าดอกทุกคน จุดนี้นี่มันอยู่กันเป็นกลุ่มทุกคน นี่ครับ ไปใส่ถุงเลยครับ ชึบสะสมจุดละนิดละหน่อยนะครับทุกคน นี่เราได้แล้วประมาณสามสี่ขีดทุกคน รอฝนตกรอฝนตกฝนไม่มาสักทีทุกคนหายากมากนะครับ ช่วงนี้หาค่อนข้างยากนะครับได้เขี่ยหานะครับทุกคนแล้วก็สังเกตดินที่มันแตกนะครับ หายากครับถ้าฝนตกนี่จะหาง่ายครับฝนตกมันจะชะล้างดินไปเรามองเห็นมันจะเห็นแบบขาวไปเลยนะครับ ไปทุกคนลุยกันต่อครับ
เอากินขนมก่อนเมื่อกี้เขาก็มานี่แต่เขาก็ย่างลงหันเขาก็เกี่ยวขึ้นมานี่อีก
ครับทุกคนหมูหนึ่ง สี่สี่ หนึ่งดอก สองดอก หกดอกครับตรงนี้ ครับประมาณนี้ทุกคนคลิปนี้ก็พาเพื่อนมาหาเห็ดเผาะรอบที่สองครับ ไม่รู้ว่าจะถึงกิโลหรือเปล่านะครับมาสองคนวันนี้นะครับ ภารกิจวันนี้ก็เรียบร้อยนะครับสำหรับการหาเห็ดเผาะนะครับ ใช้เวลาประมาณสามชั่วโมง ดูผลงานของเรานะครับสองคนนะครับทุกคน นี่นะครับ นี่น่าจะได้อยู่รวมกันน่าจะได้อยู่ เท่าเท่าเมื่อวานนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวถึงบ้านเดี๋ยวจะ
โลกว่า
ถ่ายให้ดูนะครับว่ารวมกันจะได้กี่กิโลนะครับ ทุกคนสำหรับคลิปนี้ ก็ฝากเพื่อนนะที่เข้ามารับชมฝากกดติดตามไปด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ
กระเป๋าเนี่ยเอาไว้ซักเสื้อไปโน่นไปหน้าดีกว่า
โลสองครับ ผลงานเรานี้
ตั้งหน้าต่างหน้าต่างสูงต่ำเท่านั้นตั้งหลังมา
ไม่หายตัวลงไปซักหมดแล้ว เขาเขาถูกไป